ครับ วันนี้ก็มาอยู่กับตตลาด หุ้นนะ ชื่อว่าหุ้น GULF นะ หุ้น GULF ที่เกี่ยวกับพลังงานอ่ะ เออที่เกี่ยวกับใบที่เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีอ่ะ ทำทำแอปคริปโตเคอเรนซีอ่ะ ก็จะมาวิเคราะห์กันหน่อยว่า Binance เนี่ย เอ้ยไม่ใช่ GULF เนี่ย เออ GULF เนี่ย มันหุ้นอ่ะ มันมันควรซื้อไหมมันดีไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเพราะว่าที่ส่วนตัวแอดมินอ่ะมีหุ้นตัวนี้เยอะมากเลยนะ แต่มีราคาต่ำมากเลยตั้งแต่ ไอ พี โอ แล้วอ่ะสิบกว่าบาทอ่ะ ถ้าถ้าดูราคาตอนนี้นะ แอดมินมีประมาณสิบกว่าบาทอ่ะ มีเยอะด้วย มีเจ็ดหลักอ่ะ เอาเงี้ย ตัวเนี้ย <coughs> แต่ซื้อตอนซื้อไม่ได้ซื้อเจ็ดหลักนะ ซื้อหกหลัก แต่มันงอกขึ้นมามันกลายเป็นเจ็ดหลัก เพราะว่ามันมันขึ้นมาหลายเด้งมากอ่ะ ก็ก็ถือว่าแอดมินว่ามันก็ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ดีนะ และถามว่าตอนนี้มันยังซื้อได้ไหม ก็เรามาดูกันเลย <coughs> ในเรื่องของกราฟราย day อ่ะมันเหมือนจะ มันเหมือนจะ sideway นะ ดูแล้วมันยังดูไม่ออกอ่ะ ลองดูราย week หน่อย ราย week ก็ยิ่งดูไม่ออกเข้าไปใหญ่ มันเหมือน sideway down อ่ะ แต่ว่า มันก็ไม่ถือว่ากับกับลงอะไรเยอะนะห้าสิบมาลงสี่สิบสองบาทเพราะตลาดหุ้นมันก็ลงอ่ะ มันก็แต่ว่าตัวนี้เหมือนเหมือนจะไม่ค่อยลงมากนะ ถ้าเทียบตัวอื่นลงยี่สิบ ลงประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ ตัวอื่นบางทีมันลงไปสี่สามสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะกราฟนี่ถือว่าไม่ค่อยลงนะ อืม รายมันก็ก็ดูแล้ว ก็โอเคอยู่นะรายมันเนี่ยมันขึ้นมาเยอะเลยเนี่ย แล้วก็ ตอนนี้มันมันลงแค่ช่วงนี้เองช่วงปีนี้เอง แต่ก็ลงถือว่าเยอะไหมก็ประมาณนึง แต่ถามว่าส่วนตัวตัวเนี้ยซื้อได้ไหมซื้อได้ ซื้อได้ ไม่ได้ดูเรื่องกราฟหรอกนะ เรื่องกราฟมันดูเหมือนจะ มันเหมือนจะหลอกๆเปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาลงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ส่วนตัวคิดว่าคงไม่คงคงไม่ลงหรอก ลงมานิดนึงอ่ะเดี๋ยวก็ขึ้น เพราะว่าตอนเนี้ยต้องดูว่าใครเป็นรัฐบาลอยู่ <laughs> ก็เหมือนเอาเงี้ยลองเปรียบเทียบดูอ่ะ ช่วงที่รัฐบาลก่อนอ่ะ ช่วงรัฐประหารอ่ะ หุ้น ซี พี มันขึ้นเอาขึ้นเอาเลยหุ้น True หุ้น ซี พี อะไรพวกเนี้ย หุ้นกลุ่มพวก ซี พี อ่ะไม่ลง <laughs> ไม่ลงขึ้นเอาสเต็กอะไรเงี้ยหุ้นสเต็กของอนุทินอ่ะก็ไม่ลงไม่ค่อยลง เออ เนี่ยแล้วตอนนี้การเมืองมันเปลี่ยนแล้วอ่ะมันเป็นช่วงของรัฐบาล กราฟเนี่ย เอี่ยวกับรัฐบาลปัจจุบันนะ มันมันไม่ยอมให้ลงหรอกหุ้นตระกูลกราฟไทยคอมอะไรเงี้ย ตระกูลอะไรนะอินทัชอะไรพวกเนี้ยเออมันไม่ลงหรอกช่วงนี้ถามว่าซื้อได้ไหมซื้อได้แต่ถามว่า มันลงก็คงลงไม่เยอะหรอก มันไม่มีหุ้นของเขาอ่ะหุ้นของคู่การเมืองอ่ะของเขาอ่ะอยู่ในอำนาจอ่ะไม่มีทางเอาลงหรอกดูเท่านี้ แล้วก็ ถามว่ามันไปได้เยอะไหม ส่วนตัวว่ามันไปอ่ะถ้าคุณอยู่ที่ว่าเราคาดหวังอะไรอ่ะถ้าคาดหวังจากสี่สิบไปหกสิบอ่ะโอเคไหวแล้วเกิดคาดหวังจากสี่สิบอ่ะจะไปสองร้อยอ่ะไม่ไหวตัวเนี้ย คือมันมันเป็นหุ้นตัวใหญ่แล้วไงตัวใหญ่เสี่ยงต่ำ ก็คือก็คือจะขึ้นไปเยอะๆอ่ะคงไม่ได้หรอก สองห้าเด้งอะไรเงี้ยคงไม่ได้คงคงยากอ่ะเพราะว่ามันใหญ่แล้วไง ไม่รู้ว่ามาเก็บรับเท่าไหร่นะเป็นแต่ล้านยังเก้าแต่ล้านเนี่ยเกินอยู่แล้วแต่ว่าไม่รู้จะถึงหนึ่งล้านล้านยังยังไม่ถึงอ่ะแต่ก็เกือบแต่ก็น่าจะเกือบถึงอ่ะ <laughs> มันใหญ่อย่างเงี้ยมันใหญ่นะตัวเนี้ย ดังนั้น <coughs> ดังนั้นถ้าเกิดจะซื้อตัวเนี้ยไปอ่ะแล้วจะเอากำไรสัก แปดสิบบาทเนี่ยยังพอยังมีโอกาสเป็นไปได้นะแปดสิบบาท หรือหกสิบบาทอะไรเงี้ยผมว่าเป็นไปได้นะเพราะว่า เพราะว่า เหมือนมันมันเหมือนการเมืองอ่ะมันเป็นรัฐบาลอ่ะมันก็ส่งงานให้ไอ้ไอ้ไอ้บริษัทเนี่ยอะไรเงี้ยบริษัทกับบริษัทในลูกอ่ะลูกของเขาอ่ะ พวกอินทัชอะไรพวกเนี้ยส่งงานมา <laughs> แอดวานอะไรเงี้ยเออ ไทยคอมไทยคมอะไรของเขามีของเขา เอส ซี จี อะไรของเขาอ่ะนั่นน่ะตระกูลเขาอ่ะน่าน่าจะส่งงานมันก็ทำให้บริษัทเขาโตใช่ไหมเออแล้วก็เวลาเขาเป็นรัฐบาลอ่ะเขาไม่เอาหุ้นเขาลงหรอก ก็เหมือน ซี พี อ่ะรอบก่อนอ่ะขึ้นเอาขึ้นเอา <laughs> ลุงตู่เป็นนายกอ่ะขึ้นเอาขึ้นเอาพวกตระกูล ซี พี อ่ะตอนนี้อำนาจหมดแล้วอ่ะ เขาเลยต้องขายหุ้นทิ้งอ่ะ เออหุ้นมันเลยตกหรือเปล่า <laughs> แต่ช่างมันเถอะอันนั้นอ่ะเก็บไว้ก่อนเอาหุ้นกัฟเนี่ยแหละผมว่า ลงมาก็ซื้อได้ ลุ้นขึ้นไปสูงๆอ่ะได้ขึ้นไปกำทำกำไรได้ไม่เสี่ยงด้วย เออแต่จะขึ้นไปห้าเท่าไม่มีแต่ว่าเท่าหนึ่งอาจจะเป็นไปได้โอเคเท่านี้แหละ ไม่มีอะไรถึงมันถึงแม้จะดูกราฟอ่ะอาจจะดูเหมือนจะทำท่าจะลงนะ ถ้าเป็นตัวนี้ผมผมจะซื้อนะผมผมซื้อหุ้นนะผมซื้อถ้าผมยังไม่มีนะ ถ้าผมผมต้องผมมาดูตัวนี้นะ แล้วจะเลือกระหว่างซื้อกับไม่ซื้ออ่ะผมซื้อเออผมเลือกซื้ออ่าแค่นี้แหละแต่ตอนนี้ตัวเองมีอยู่แล้วไงก็เลยไม่รู้จะซื้อไปเพิ่มทำไมมีเยอะแยะแล้วอ่ะมีมีเจ็ดหลักแล้วอ่ะจะเอาอะไรอีกเออเท่านี้แหละไปละ